ท่านผู้ชมมาชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ พวกเรากำลังถ่ายถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเลดี้ฝรั่งดองกันอยู่ที่นี่ค่ะ ก็หลายวันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมชม ทิวทัศน์บรรยากาศของเมืองเมืองนี้เขา และอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะกลับมาพบกับพระเอก พระเอกใหม่ แสดงในเรื่องนี้แล้วก็ จะได้พูดคุยกันค่ะ
อย่ามองรถเข็น ว่าเป็นรถซิ่ง ดิงดองกระดิ่ง ติ๊งติ๊งกีตาร์อยากเจอเลดี้ต้องมีเรดาร์ใครโผล่หน้ามา เอ๊ะจารุณีจารุณีจารุณี เลดี้ฝรั่งดอง อย่ามองรถเข็น ว่าเป็นรถซิ่ง ดิงดองกระดิ่ง ติ๊งติ๊งกีตาร์อยากเจอเลดี้ต้องมีเรดาร์ใครโผล่หน้ามา เอ๊ะจารุณีจารุณีจารุณีเลดี้ฝรั่งดอง
ท่านผู้ชมคะ ชมเบื้องหลังการถ่ายทำกันไปบ้างแล้วนะคะ สำหรับคนที่นั่งข้างๆเปิ้ลตอนนี้คือ คุณ พร้อมพงศ์นพฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
อยากรู้ว่ามา มาถ่ายหนังเมืองนอกเนี่ยบ่อยไหมคะ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ รู้สึก ตื่นเต้นน่าดู
แล้วมาเที่ยวส่วนตัวนะคะเคยมาไหมคะ
ส่วนตัวก็ไม่เคยมาเลยฮะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับกับหนังเรื่องเลดี้ฝรั่งดองบ้างจ๊ะ
ก็รู้สึก เอ่อความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจฮะที่ที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้เพราะเป็นหนังที่มาถ่ายเมืองนอกด้วยได้เห็นธรรมชาติอะไรสวยงามอะไรเนี่ยเยอะ แล้วก็ได้เล่นกับเปิ้ลด้วยยิ่งดีใจใหญ่เลย
จ้ะ ปากหวาน ไม่ใช่เป็นหมายถึงว่า ในในด้านการทำงานแล้วก็พัดพวก แล้วก็โดยเฉพาะที่ที่มาทำงานกันที่เมืองนอกเนี่ยจ้ะตั้มรู้สึกยังไงบ้าง
ในด้านการทำงานที่ทีมงานของศรีบุญเรืองที่ตั้มร่วมงานด้วยเนี่ยตั้มรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าทุกคนที่ทำงานด้วยกันก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันทำงานแบบพี่น้องอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงก็เป็นแบบช่วยต่างคนต่างก็ช่วยกันทำงานตั้งแต่ผู้กำกับ จนถึง ช่างไฟอะไรเงี้ยแม้แต่เปิ้ลเองก็ยังช่วยเนี่ย แม้แต่ตั้มเองก็ตั้มก็ต้องช่วยทุกอย่างเลยฮะ
แต่เปิ้ลเห็นนะคะตั้มกับไทยคือพระเอกของเราอีกคนหนึ่งจากกาแกมหงเรื่องเรื่องกาแกมหงนะคะคือเอกพันธ์ก็ ช่วยกันโดยไม่ได้คิดเลยว่าเป็นพระเอก หรือว่าใครไม่มีพระเอกไม่มีใครใหญ่กว่าใครที่นี่ช่วยกันทำงานตลอดเลยนะคะ แต่เปิ้ลช่วยน้อยที่สุดเพราะหลังยังไม่ค่อยหาย ลืมลืมบอกท่านผู้ชมเลยค่ะว่า พร้อมพงศ์เขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือตั้มเป็นชื่อเล่นนะคะ ก็ ดีใจที่ได้เล่นด้วยเหมือนกันเรื่องนี้นะ แล้วก็ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมคะ อยากพูดอยากคุยอะไรกับท่านผู้ชมบ้าง
คือท่านผู้ชมครับถ้าภาพยนตร์เรื่อง เลดี้ฝรั่งดองเขาฉายเมื่อไหร่เนี่ยตั้มขอฝากผลงานชิ้นแรก ในภาพยนตร์เรื่องนี้ กับท่านผู้ชมทุกคนที่ชมอยู่ทางบ้านให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
อ้าว
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำไมไม่ช่วยเขาทำงานในไทย
ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็คุยกันนั่งคุยกันคุยกับท่านผู้ชมนะ
ผมหาตั้งนาน อ๋อสวัสดีครับ
นี่ค่ะไทยเอกพันธ์เนี่ย ทำไมไม่ช่วยเขาทำงานจ๊ะ
อาเขาให้มาตามมาครับ
อ้าว
เพราะถึงคิวแล้วครับ
อ้าวเหรอคะ
โอ้ยเหนื่อยจัง
จะต้องไปแล้วสิเนี่ย
งั้นต้องไปแล้วนะคะค่ะทุกๆคน ตั้ม
ฝากผมด้วยนะฮะ
ไทยค่ะตั้มไทยแล้วก็เปิ้ลพร้อมกับ
ตอนนี้
เลดี้
อย่าลืมนะ
ขอโทษเดี๋ยวจะพูดกับท่านผู้ชม
อย่าลืมที่ให้สัญญากันกับกองถ่ายพวกผมไว้นะครับ ว่าจะร้องเพลงให้พวกผมฟัง
ว่าไงคะ
จริงๆด้วยเปิ้ลต้องร้องเพลงให้เราฟังสัก
โอเคนะครับ
กี่เพลงดี
จ้าจ้าไม่ ไม่บอกว่ากี่เพลงเดี๋ยวคอยฟังแล้วกันค่ะ
แน่แน่นอนเลยนะครับ
พวกเราสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ